ตอนนี้ทุกคนสามารถสนับสนุนผมผ่านทาง Super Thanks ในคลิปได้แล้วนะครับ KKB Hobby Diary ภูมิใจเสนอ P-BANDAI High Grade GF 1300NA Gundam Maxter ผมซื้อตัวนี้มาจากช่องทางธรรมชาตินะครับ ราคาเปิดตัวในญี่ปุ่นคือ 2,915 เยน ลุงทยอยออกมาเรื่อยๆแล้ว รู้สึกตื่นเต้น หวังว่าปี 2025 นี้จะได้เห็นโบกันดั้มอีกสักตัวช่วงปลายปีก็ยังดี ผมแอบหวังมากๆว่าลุงจะออกสปีเกลด้วยอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว ส่วนมาสเตอร์ก็คงต้อง real grade ละไม่พ้นนี้แน่นอน แล้วก็ภาวนาเลยด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอให้ออกเดวิลกันดั้มก็อย่างที่บอกนะ ผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันแบบกันพลาลิเกแท้ๆเลยนี่คือจุดเด่นเลยที่ผมชอบกันพลาอะไรอะถอดเกราะออกมาแล้วมีกล้ามอะแบบโอ้เชดหัวจะปวดวะ <laughs> มันเจ๋งตรงความกวนพวกนี้แหละ ผมหวังว่าลุงจะขยันนะครับ แล้วก็เข็นทุกๆตัวออกมาให้จบ มารีวิวกันเถอะ unit ลำตัว ชิ้นแผ่นหลังเนี่ยเป็นแผงเบ้ารับแกนต่างๆ มีรายละเอียดน้อยมากพร้อมที่จอดคอแลนเดอร์ ผมติดหัวหมุดตกแต่งลงไปนิดนึง เบ้ารักแร้เป็นแบบ butterfly ครับ ผมยังไม่เข้าใจหลักนะครับว่าทำไมกันดั้มโรสเนี่ยเขาถึงตั้งแกนเหวี่ยงไปข้างหน้า ส่วนตัวเนี้ยก็ตั้งแกนเหวี่ยงขึ้น part คอเป็นแกนแบบเหวี่ยงแล้วก็หัวบอลประกอบลงในรางของ part หลัง แผ่นรองหน้าอกเนี่ยเป็นผนังที่มีจุดเสียบเกราะเพิ่มเติม ปกคอมีการแยกสีมาให้เพื่อความเด่นชัดมากขึ้น ส่วนปลอกรักแร้เนี่ยจะเสียบไว้ที่รางสไลด์นะครับ สามารถปรับเข้าออกได้เพื่อให้มันแบบมีความสมดุลระหว่างแบบตอนถอดเกราะแล้วก็ใส่เกราะ ส่วนของเอวจะมีข้อต่อแบบ ball joint ที่ด้านล่าง part หน้าท้องเป็นแบบจุดขยับที่มีเบ้าเชื่อมเข้ากับลำตัวส่วนบนด้วยระบบคลิก แล้วก็มี part เอวอีกฝั่งหนึ่งมาประกบเข้าไปด้วยกัน นมคิงคองมาแล้ว ไม่อยากจะเชื่อสายตาครับว่ากันดั้มมันจะมีกล้ามหน้าอกแบบชัดๆอะนั่นน่ะ nipple ใช่ไหมโอ้โห เกราะอกด้านนอกที่ cast off ได้เนี่ยแบ่งสีมาให้เรียบร้อย ตั้งแต่ส่วนหน้าท้องที่มีรายละเอียดเป็นช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศอันเล็กสีเหลือง แล้วก็แผงหน้าอกทรงเหลี่ยมสีแดงที่ยึดชิ้นส่วนทั้งหมดเอาไว้ด้วยกัน ภาพรวมของเกราะอกด้านนอกเนี่ยจะให้ความรู้สึกแข็งแรงจากลายเส้นของความเหลี่ยม ชิ้นส่วนที่มันควรจะเป็นคริสตัลตรงกลางหน้าอกเนี่ยที่มีมาให้อะลุงมันให้ชิ้นสีเขียวทึบมาเว้ยผมแบบโอ้โหโคตรบ้าเลยทำไมทำเงี้ย ผมเลยแบบพยายามหาชิ้นส่วนมาทดแทนครับ สรุปได้ชิ้นส่วนมาจากแผง beam saber ของ MGSD Wing แล้วที่ดูวิบวับวิบวับนอกจากความใสของสีเขียวนะก็คือผมรองด้านหลังด้วยสติกเกอร์โฮโลแกรม ภาพรวมที่มันไปใน way แบบแฟนซีแฟนซีของซีรีส์นี้หน่อยเนี่ยผมว่ามันเข้ากันมากกว่า แต่เอาจริงๆนะ ผมไม่รู้หรอกว่าชิ้นส่วนตรงนั้นน่ะมันควรเป็นวัสดุหรือมันเป็นอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆผมพอใจมากกว่าชิ้นสีเขียวทึบที่ลุงให้มาแน่นอน Unit หัว แกนกลางหลักเนี่ยจะมีชิ้นปลายคางแล้วก็ก้านเสียบหรือช่องรับชิ้นส่วนต่างๆอยู่รวมกัน แล้วค่อยประกอบ part ตาเข้าไปชั้นหนึ่ง แล้วก็เกราะปากซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะได้ส่วนใบหน้าของ Gundam Maxter มาครับ ผมเอ็นดู part หมวกของกันดั้มตัวนี้นะ มันเป็นแบบสวมลงมาจริงๆอะ ที่ main camera เนี่ยแก้ไขด้วยสติกเกอร์เรซินทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ต่อด้วยกรอบหมวกและบาร์ป้องกันปาก ชิ้นส่วนนี้แบบมีเอกลักษณ์ดี Athena Blade ครับ ประกอบลงไปจบแบบง่ายๆ ทรงหมวกอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเด่นและเป็นภาพจำติดตามาก ผมไม่รู้ว่ามีกันพลาตัวอื่นในจักรวาลของกันดั้มอีกไหมนะครับ ที่มีเกราะปากหรือทรงหมวก feel นี้อยู่อ่ะ ผมขอโน้ตวิธีการอย่างหนึ่งจาก part หัวตรงนี้นะเผื่อทุกคนจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ ส่วนที่เป็นเบ้าของ main camera เนี่ยหรือช่องเลนส์เนี่ยผมจะมีการทำสีดำลงไปก่อน แล้วก็เช็ดออกเพื่อให้ช่องเนี่ยมันลึกและมันเข้ม เวลาเราติดสติกเกอร์เนี่ยสีมันจะได้ดันออกมา ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยมันดูเด่นขึ้น Unit เกราะไหล่ เกราะไหล่แยกสีตามลวดลายมาให้อย่างดีเลย ไม่ต้องมีสติกเกอร์แก้ไขทำให้มีชิ้นส่วนเยอะแยะประกอบสนุก ชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้จะมีรางรับรูเสียบ มีหัวบอลทำหน้าที่เป็นแกนหลักของเกราะไหล่ part thruster ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ไอ้ tackle rack สีเหลืองเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีทำอะไรแต่แบบมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกใช้สีเพื่อความสวยงามแหละ เวลาจะประกอบก็หันด้านกดลงไปให้ถูกนะครับ มันจะได้แบบไม่มีปัญหาเสียหาย เกราะด้านข้างชิ้นใหญ่สีแดงประกอบทีละฝั่ง เพราะว่าต้องใส่ชิ้นส่วนอื่นก่อนด้วย ลิ้นบัง thruster ตรงนี้ตามดีไซน์ก็เป็นชิ้นสีแดงแถบน้ำเงิน ลุงก็แยกสีสำเร็จรูปมาให้เลย ประกอบเข้าไปที่เกราะหลัก ตามด้วยสลักเสียบหัวไหล่ ให้สังเกตส่วนที่มีแง่งอะไรเงี้ยครับตามคู่มือเลยประกอบเข้าไปไม่ยาก ประกอบเข้าด้วยกันเรียบร้อยครับ ผมเนี่ยจะต้องไปดูไฮไลท์ของกันพลาที่ผมต่ออยู่ไม่ว่าจะเป็นท่าต่อสู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อทำความเข้าใจมัน เพราะว่าผมเองอะแทบไม่ดูอนิเมะกันดั้มเลย แล้วผมก็สงสัยมากนะเวลาต่อสู้ในแม็กสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเรียกใช้เกาะไหล่อะแล้วระหว่างที่เกาะกำลังแยกออกมาแล้วกำลังจะเอามือเอื้อมไปสวมอะแล้วศัตรูดันมาก่อกวนนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยแล้วมันยังสวมนวมไม่ได้อะมันจะมีการแก้ไขสถานการณ์ยังไง อย่างเช่นนวมไปบินรอก่อนขอต่อยศัตรูแป๊บหนึ่งหรือว่านวมเองก็จะมีเซ็นเซอร์ว่าถ้าเกิดแบบสวมเข้าไม่ทันก็จะเริ่มโจมตีศัตรูช่วยด้วย หรือว่าถ้าสวมไม่ได้ก็งอนไม่สวมมัน <laughs> เข้าใจผมไหม Unit แขน part สนับมือ Fighting Knuckle อาวุธแบบพับเก็บได้ในรูปแบบสนับมือแบบหัวค้อน part แบ่งเป็นชิ้นซ้ายและขวา ใส่ขาพับเข้าไปก่อน แล้วประกบทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกัน ข้อพับแบบ double แกน มีรายละเอียดทำให้ชิ้นงานดูมีมิติมากขึ้น ต่อเข้ากับแกน bicep แล้วก็ข้อต่อของ forearm หลังจากนั้นก็นำทั้งสองชิ้นมาประกอบเข้าที่ part forearm โดยที่ชิ้นข้อพับเนี่ยประกอบเข้าไปที่สลักตัว T ส่วน Fighting Knuckle วางบนรางสไลด์ แล้วก็ประกอบ forearm อีกด้าน สวมปลอกแขนสีแดง Part bicep จะเป็นแบบสวม แล้วก็ต่อเข้ากับแกนเสียบตัวผู้ของชิ้นหัวไหล่ทรงกลม ดีไซน์ทั้งหมดมันดู contrast กันดีแขนเหลี่ยมๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีหัวไหล่กลมๆ แล้วก็ให้มือมาพร้อม spare แบบที่ควรจะเป็นครับ แบกำหมัดจับอุปกรณ์ แต่ผมทำแบบ part มือแบหายไปอ่ะ ตอนนี้ได้แต่ทำใจครับ ถ้าเกิดอยากใช้จริงๆ ก็คงต้องไปยืมของตัวอื่นในซีรีส์นี้มาใช้ครับ กลับมาที่ประเด็นเรื่องมือนะ ต้องบอกว่าลุงอ่ะควรจะทำแบบนี้ให้กับกันดั้มทุกตัวเลย เวลาเอามาจัดท่าทางเนี่ยจะได้ดูดีดูสวยงาม สามารถสื่อสาร feel หรืออารมณ์ออกไปได้อ่ะ ผมชอบดีไซน์ของสนับมือทรงค้อนนะครับ มันดูดุดันไม่เกรงใจใครดี แต่จากที่ลองเล่นเนี่ยมันมีฝั่งหนึ่งอ่ะพับออกมายากรางมันติดครับ ก็เลยหักคะแนนนิดนึง unit ขา ส่วนของเท้าเนี่ยคือเหมือนกับกันดั้มโรสเลยครับ ไม่สามารถกระดกหรืองุ้มได้ แต่แยกสีมาให้ดีแล้ว ส่วนหลังเท้าเนี่ยก็จะเป็น part แล้วก็มีร่องให้ใส่เบ้ารับเพื่อไปประกอบกับข้อเท้าอีกที ขอบเท้าสีแดงเนี่ยมีรูปทรงเรียบง่าย ย้ำลายได้สะดวก ผมชอบที่ฝ่าเท้าแยกมาให้ด้วยเลยครับ ได้ฝ่าเท้าเต็มๆแบบที่ไม่ค่อยเจอในกันพลา HG เท่าไหร่ แล้วการดีไซน์ part สีแดงให้มันหลบมุมนิดหน่อยเนี่ยมันเลยทำให้เท้าส่วนหน้าเนี่ยกับเท้าส่วนหลังอ่ะมันดูแยกกันครับเวลาประกอบเสร็จแล้ว สนับข้อเท้าเนี่ยดีไซน์ไว้สำหรับการประกบหลวมๆเพราะว่ามันต้อง cast off ได้ ตอนประกอบเนี่ยรู้เลยว่ามันไม่แน่นมาก เขาเลยใช้สลักแบบแฉกเพื่อยึดชิ้นส่วนไปด้วยกัน ข้อพับเข่าแบบ double แกน ด้านล่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นแกนเสียบแบบสี่เหลี่ยม ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นแกนเสียบแบบตัวเมีย part หน้าแข้งเป็นแบบประกบซ้ายขวา มีการดีไซน์ขอบประกบได้ดี ซึ่งการดีไซน์พวกนี้จะทำให้งานดูไม่โป๊ะแตกเกินไปเวลาประกอบกันเสร็จแล้ว ด้านล่างจะมีแกนตัวผู้เอาไว้เสียบข้อเท้าครับ หันด้านให้ถูกด้วยนะ ด้านบนก็จะเป็น part ขอบสีแดงซึ่งแยกสีมาให้แล้วแบบเข้าจังหวะกันดีมากเลย แล้วก็ประกบหน้าแข้งฝั่งที่เหลือเข้าไป แล้วรอยผ่ากลางตรงนี้ก็จะมี part อีก 2 ชิ้นมาบังเอาไว้ ส่วนแรกคือเกราะเข่าแยกสีมาให้ part สีขาวด้านหน้าเนี่ยมีเจาะช่องระบายให้ด้วย ส่วน part สีแดงเนี่ยจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นกิ่งยื่นมาเพื่อแทนรูระบายอากาศ ส่วนฝั่งด้านหลังก็มีสันมุมดีทำสีง่าย แล้วก็มีรายละเอียดอ่ะเป็นช่องลมเพื่อเอาไว้ดีดตัวเข่าออกมาเวลามัน cast off เท่ดี สนับแข้งด้านหน้าเนี่ยครับเอาไว้ปกปิดรอยผ่ากลางโดยตรงเลย แถมรอยประกบด้านข้างก็เป็นขยักด้วยทำให้งานดูเท่มากขึ้น แล้วก็ประกอบเข้ากับแกนเสียบหน้าแข้งแบบสี่เหลี่ยมครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นระบบคลิกนะ ไม่ควรประกอบบ่อยๆ เพราะว่าผมว่าน่าจะทำให้คลิกมันหลวมอะข้อเท้าเป็น ball joint น่าจะขยับได้ดีกว่ากันดั้มโรสครับ มาที่ต้นขาครับ ไม่น้อยหน้ากันแยกสีมาให้เรียบร้อยครับ ลุงกินอะไรมาก็ไม่รู้ขยันจัด ต้นขาด้านนอกเนี่ยจะมีรูเสียบอุปกรณ์อยู่ แล้วก็ประกอบแถบสีน้ำเงินเข้าไป แถบด้านหน้าจะเป็นเส้นที่ยาว แล้วก็สังเกตเอาตามคู่มือครับ แถบด้านหลังเนี่ยจะสั้นกว่า แล้วก็ประกบต้นขาอีกฝั่งหนึ่งเข้าไป หลังจากนั้นก็เอาไปสวมที่แกนต้นขา ส่วนของข้อต่อขาหนีบเนี่ยจะเป็นทั้งเบ้าตัวเมียแล้วก็แกนตัวผู้ครับ ฝั่งแกนตัวผู้เนี่ยเสียบเข้าไปที่ต้นขา ทุกคนรู้สึกไหมว่าไอ้เบ้ารับแบบนี้มันประกอบยากนะ มันเหมือนแบบเสียบแล้วมันจะชอบขัดขัดอ่ะ มันจะใส่ลงได้ไม่เต็มที่ ต่อให้ออกแรงกดมันก็ไม่ลงอ่ะ ต้องหามุมแล้วก็ค่อยกดให้มันลงไปโอเค ตอนประกอบขาของ Maxter เนี่ยสนุกนะ ผมรู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็รัดกุมดี ผม enjoy กับการที่ลุงแยกสีมาให้มากๆเลยครับ โดยเฉพาะการเว้นช่องลมที่หัวเข่า และลวดลายที่เดินเพิ่มเข้าไปก็ไม่แย่นะ ผมว่าโอเคละ จบตรงที่ผมไปเอา decal น้ำของ God Gundam เนี่ยมาแชร์แบบ element ร่วมกันอ่ะ ผมหวังว่ามันจะได้แบบดูกลืนๆกันไปมั้ง <laughs> unit สะโพก โครงด้านในจะมีเบ้าเสียบ ร่องแล้วก็ไอพ่น เพื่อเอาไว้รองรับการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน แกนขาหนีบเป็นแบบเหวี่ยงได้ ดีไซน์ของกระโปรงด้านหลังก็เรียบง่ายดี มีการเจาะรูเพื่อให้ไอพ่นมันโผล่มาได้ด้วย นี่ดู ผมเดินลายผิดแล้วก็ไม่รู้จะซ่อมยังไงมันบินเห็นปะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียของลายนี้นะ ที่ประกอบมา2ตัวแล้วคือกระโปรงตูดมันขยับไม่ได้อะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อเสียมากกว่า ใช่ไหม ทุกคนว่าไง part เป้าก็แยกชิ้นส่วนแยกสีมาให้เรียบร้อย ในส่วนของกางเกงในเนี่ยก็จะมีร่องเสียบหัวเข็มขัด เบ้าประกอบกระโปรงหน้า แล้วก็ร่องเสียบที่เอาไว้ต่อแกนหลัก หัวเข็มขัดก็แยกสีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเรียบง่ายมาก กระโปรงหน้าจะสั้นมากครับ เป็นเหมือนพวกกางเกงฮาวายสายเสียวสายฝออะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ไม่มีกระโปรงด้านข้าง ผมรู้สึกว่าภาพรวมเขาต้องการจะสื่อสารถึงกางเกงขาสั้นเวลาเล่นทะเลอ่ะ ให้มันดูทะมัดทะแมง ซึ่งผมก็ว่ามันได้ feel นั้นออกมานะ ภาพรวมก็อย่างที่บอกครับ พอกระโปรงตูดมันขยับไม่ได้มันรู้สึกไม่เต็มอิ่ม ผมเชื่ออย่างสุดใจเลยครับ ถ้าเกิดมันขยับได้เนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆ เป็นแค่แกนพับแบบกระดกกระดกก็ได้ Mario Kart Let's go สีแดงแรงฤทธิ์ครับโครงรถเนี่ยแบ่งเป็นบนและล่าง โดยที่ห้องคนขับจะเป็นแกนเหวี่ยงครับ เอาไปวางบนรางเลื่อนของโครงรถส่วนบน แล้วก็ประกบเข้ากับ part ด้านล่าง ไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อน แล้วก็มีการแยกไอพ่นมาให้2คู่ คู่แรกก็ติดเข้าที่ด้านหน้าครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน แค่ติดไว้ข้างหน้าก็พอ ส่วนไอพ่นคู่หลังเนี่ยเขาไม่ได้แยกสีมาให้ครับ ผมเลยต้องไปบังพ่นสีแดงมาเพิ่ม แล้วแกนประกอบของไอพ่นด้านหลังเนี่ยจะทำให้มันขยับได้นิดนึงครับ เอาไว้ใช้ตอนแปลงร่าง ตรงห้องคนขับไม่ได้แยกสีกระจกมาให้ ผมบังพ่นสีน้ำเงินเข้มเข้าไป แล้วก็เก็บงานด้วยเคลียร์ด้านแล้วก็เคลียร์เงาครับ หน้าตาคอแลนเดอร์คันนี้ดูเร็วกว่าของกันดั้มโรสนะ ผมอยากเอาคันอื่นมาวางรวมกันเร็วๆจังเลยอะ unit อาวุธ โห ไม่มีปืนกลที่ขมับซะงั้นน่ะแทนที่จะได้กำไรเวลาเขาคุกวงในคู่ต่อสู้ต่อยไปยิงไปรบกวนไปมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะในการเข้าต่อสู้อะแล้วนี่มันเป็นการต่อสู้ระดับโลกอ่ะมันต้องทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะป่ะ Gigantic Magnum ยิงออกไปเป็นกระสุนจริงๆนะครับไม่ใช่ beam เท่าที่ผมอ่านในข้อมูลนะ ชิ้นงานเรียบง่ายมากเป็นการประกบแซนด์วิชจบเลย แต่ผมทากาวไปแล้วก็เลยไม่ได้ประกอบให้ดูครับ โล่เซิร์ฟเอาจริงๆไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่แยกสีมาให้อย่างดีเลย มีชิ้นหลักที่มีการเจาะช่องแกนเสียบแบ่งสีมาให้เรียบร้อย ชิ้นไอพ่นลอยตัวเนี้ยสอดเข้าไปทางด้านหลังแล้วก็พลิกมานิดนึง ด้ามจับเป็นแบบพับได้ ประกอบเข้าไปในร่องของแผ่น support ด้านหลัง แผ่น support ด้านหลังโล่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีรางพวกนี้ยิกยิกยิกอยู่ มันเป็นเอาไว้เสียบกับสนับเท้าครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแกนเสียบแล้วก็ไอพ่น ปลายเซิร์ฟแยกสีมาให้ประกอบเข้าไปแบบง่ายๆเลย ผมก็เลยบังพ่นแบบสีด้านหน้าด้านหลังนิดนึงครับ มันก็ผมว่ามันดูโอเคขึ้นนะมันดูเขาเรียกมันดูสุขุมขึ้นน่ะ มันไม่เป็นสีสีทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ชิ้นคาดกลางโล่ครับเป็นสีแดงประกอบลงไปปึ้ม แล้วก็ไอชิ้นสีเขียวเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ มันได้มาแล้วก็ไม่พอใจหรอก มันเป็นสีเขียวทึบๆอ่ะมัน เอาจริงๆ รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องเป็นใสๆแล้วก็ดูมี mechanic อะไรอย่างนี้แหละ คือได้สีทึบมานี่มันแบบหัวจะปวดอะต้องดิ้นรนไปหาชิ้นใสมาครับ แต่ก็สะใจนะหลังจากที่ทำเสร็จอะรองพื้นด้วยไอ้สติกเกอร์เลเซอร์อีกหน่อยให้มันดูเกรียนๆเข้าไปอีก แล้ววิธีการที่จะเอา Maxter ไปยืนบนเซิร์ฟได้เนี่ยมันก็จะมีสนับเท้ามาเกาะไว้ครับ โดยที่มันจะมีแกนเสียบครับ เอาไปเสียบไว้ในรางแล้วก็ปรับระยะต่างๆ น่าจะเป็นการจัดท่าทางให้จัด balance ให้มันดูโอเค สนับมือ fighter knuckle ที่พับออกมายากๆ แล้วก็มันเนี่ยมันงอกแงกแล้วอะ แต่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์พลังภายในสีม่วง แล้วก็นวมครับ เวลาที่ไม่ใช้ก็จะเก็บไว้ที่ไหล่ สามารถปล่อยพลังพายุหมุนได้ อุปกรณ์เสริม Action Base สีแดงใสเท่มากครับ เข้ากับตัวหุ่น มาพร้อมกับราวแขวนเกราะเวลา cast off แบ่งเป็น 3 ก้านสำหรับเกราะด้านซ้าย เกราะด้านขวา แล้วก็เกราะตรงกลาง เอฟเฟกต์พลังหมัดสีม่วงใส จะเอาไปสวมที่กำปั้นก็ได้ หรือเอาไว้ติดกับก้านเหมือนต่อยยิงออกไปก็ได้ ผมรู้สึกนะครับว่าลายนี้มันเป็นกันพลา high grade แบบที่ควรจะเป็นอะในทั้งเรื่องของ option ความสมบูรณ์ของ part มือ part เอฟเฟกต์ base การแบ่งสีและอุปกรณ์ต่างๆมันครบและมันเพียบพร้อมครับปรบมือ มาประกอบกันเถอะ Gundam Maxter หุ่นรบที่ใช้วิชาการต่อสู้มวยสากล ยิงปืน และการเล่นเซิร์ฟ คนบังคับหุ่นชื่อชิโบดี้ครอกเก็ตเป็นถึงแชมป์มวยจากนีโออเมริกาครับ โดยรวมเนี่ยผมจะย้ำลาย เดินลายเพิ่ม แต้มสี ติด decal น้ำ แล้วก็ประยุกต์การตกแต่งเข้าไป ข้อดีของการเล่นกันพลาตัวนี้คือ ผมได้ enjoy กับการออกแบบชิ้นส่วนที่แยกออกจากกันเป็นสีๆได้ดี แล้วก็มี assembly sequence ที่ smooth รายละเอียดของการดีไซน์เนี่ยเคารพต้นฉบับ แต่ก็มีพื้นที่ว่างให้เดินลายเพิ่มได้สนุกๆครับ จุดที่ชอบมากเป็นอันดับแรกครับ คือเกราะไหล่ เพราะการประกอบเนี่ยมันไม่ถาวรมากเกินไป แต่มีความมั่นคง แงะชิ้นส่วนออกแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้ง่าย แบ่งสีมาให้แบบสำเร็จรูปแล้วอะมีพื้นที่ให้ผมเดินลายเพิ่มด้วย รองลงมาคือขาครับ อันนี้ผมชอบขาทั้งหมดเลย จะต่างกับโรสนะที่ผมชอบแค่ตรงหน้าแข้งของเขา ผมว่าภาพรวมของขามันโอเคครับ มีดีไซน์เหลี่ยมรวมกับโค้งแล้วก็ถอดเกราะได้ด้วย แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ชอบคือดีไซน์หัว มันแบบออกแบบมาจ้าดีมันแฟนซี ส่วนข้อเสียที่ผมไม่ชอบคือมันไม่สามารถงุ้มหรือกระดกปลายเท้าได้ และชิ้นส่วนที่ดูเหมือนจะต้องเป็น clear ใสอะแต่ลุงทำเป็นชิ้นสีทึบเขียวมาให้ ผมเสียเวลากับการหาวิธีเปลี่ยนชิ้นส่วนนี้เยอะอยู่ครับ ก็เลยรู้สึกค่อนข้างผิดหวัง สรุปฮะ หลังจากนี้ผมจะตามเก็บตัวที่เหลือให้ครบ แล้วก็หวังว่าลุงจะใจดีออกสปีเกลแล้วก็เดวิลด้วยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย Action Check หลังจากที่ต่อโรสและแม็กสเตอร์มาทำให้คิดว่ากันพลาในลายนี้น่าจะแบะข้อเท้าเข้าและออกได้ไม่มากเท่าที่ควร แต่ที่ยืนจิกกล้องเท่ๆตอนนี้ก็ถูกใจผมมากแล้ว และแม็กสเตอร์ตัวนี้ก็มีลำตัวช่วงบนที่จัดท่าตั้งการ์ดได้สวยมาก รวมถึงท่าออกหมัดที่ก็ดูทะมัดทะแมง แถมพอใส่เอฟเฟกต์ที่หมัดก็ยิ่งเปรี้ยงเข้าไปอีก โอ้ว้าว โอ้ yeah let's go baby ส่วนตัวสำหรับผมพอถอดไหล่มาเป็นนวมแล้วดูเท่น้อยลงนิดนึง แต่ท่ามกลางกันพลามากมายแม็กสเตอร์ก็เป็นกันดั้มที่มีเอกลักษณ์มากตัวหนึ่ง ผมรู้สึกยินดีกับตัวเองมากที่ตัดสินใจตามเก็บลายนี้ เชดยังกับบอยแบนด์ไม่ได้ดึงมันตึงเองครับนอนๆพรีเมียมบันได high grade GF 13006NA กันดั้มแม็กสเตอร์